สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ TikTok ก็มีกิจกรรมแคมเปญ fan art นะครับ แค่พวกเราไปร่วมสนุกกับกิจกรรมของ TikTok นะครับ สามารถลุ้นรับ voucher นะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้ทันทีนะฮะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาถึงวันที่ สามสิบ ตุลานี้นะครับ เพื่อนๆแค่ไปร่วมกิจกรรมนะครับ วิธีการร่วมกิจกรรมไม่ยากนะครับเพื่อนแค่เพื่อนๆกดเข้าไปดูที่กล่องข้อความนะก็จะมีกิจกรรมของตัว fan art ขึ้นมาในกล่องข้อความของพวกเรานะครับ แล้วให้พวกเรา กดเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างนะครับว่าการร่วมกิจกรรม fan art นั้นมีขั้นตอนกันอย่างไรนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆทุกวันครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย
ก็คือ fan art นั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็คือ fan art นะครับแฮชแท็กเทศกาลคู่ชิปนะครับ ร่วมวาดภาพ ดี ไอ วาย ปุ๊กปิ๊กน่ารักนะครับ มาทำคลิปอวดกันนะครับ ลุ้น e-voucher สิบหก รางวัลนะครับ มูลค่ารวมนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ นี้นะครับเนี่ยครับกติกาในการทำคลิปนะครับ ก็คือทำรูปนะครับ วาดรูปนะครับ ดี ไอ วาย นะฮะ งานประดิษฐ์ของดาราต่างๆนะครับ ศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับ ติด แฮชแท็ก เทศกาลคู่ชิปนะครับ TikTok Uni นะฮะ แล้วก็ fan art นะฮะ ตัวนี้ก็ให้เราเข้าไปร่วมกิจกรรมตรงนี้ง่ายๆได้เลยนะครับ ก็ลุ้น e-voucher นะครับ มูลค่านะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็ร่วม กิจกรรมกับ TikTok ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างนะฮะว่าเขาวาดกันอย่างไรนะฮะ เนี่ยครับ อย่าง อ่า โอเค ผมขออนุญาต พี่ซันอาร์ตนะฮะ ว่าดูวิธีการวาดรูปนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กต่างๆนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะติดแฮชแท็กนะครับ ซันอาร์ตนะฮะ TikTok Uni นะฮะ แล้วก็ ตัว อาร์ตตัวพ่อ เอ่อ อาร์ตตัวแม่ <laughs> นะครับ แล้วก็ใส่ fan art เข้าไปนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ เป็นงานฝีมือโชว์ฝีมือนะครับในการวาดรูปเห็นไหมเขาก็จะมีการวาดรูป อ่า เป็นรูป น่าจะเป็นรูปผู้หญิงนะฮะ สวยมากๆนะฮะ ก็ใครมีฝีมือนะฮะ ก็สามารถเข้าไปร่วม กิจกรรมของ fan art กับ TikTok ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นการ ร่วมกิจกรรมนะครับ ของตัว TikTok ที่จะสามารถรับรางวัลจาก TikTok ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตาม แต่อย่างไร เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ ได้ รับชมรับฟังแล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะ ก็จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับการร่วมกิจกรรมกับ TikTok ช่วงนี้ เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราร่วมเล่นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ TikTok ก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับ เพื่อนๆ ผมก็เชียร์แอปนี้ เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแจกค่อนข้างเยอะครับ แจกง่ายด้วย แล้วก็เป็นช่องทางในการสร้างรายได้ต่างๆนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ เข้าไปที่ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมให้พวกเราเข้าไปตรงนี้นะฮะบางคนหาไม่เจอนะครับให้เข้าไปที่ ตรงข้อความนี้ครับตรงนี้กล่องข้อความขาเข้านะฮะ กดตรงข้อความขาเข้าตรงนี้นะครับพอเรากดปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่หน้าตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาที่ข้อความวันนี้อย่างอย่างหรือมีอัปเดตต่างๆเนี่ยเขาก็จะแจ้งเรามาในในกล่องข้อความตรงนี้นะครับจะมีกล่องข้อความเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับตรงนี้ครับสำหรับ ข้อความที่ TikTok เขาแจ้งมาเนี่ยครับก็จะมีหลายข้อความเลยนะฮะให้พวกเราเข้าไปร่วมเล่นอย่างตรงนี้ก็จะเป็นการแจกรางวัลรัวๆของ TikTok พากินนะครับชี้เป้าต่างๆแจกสูตรความอร่อยนะครับก็จะมีให้เราตัวนี้ก็ไปร่วมกันได้ผมทำคลิปแชร์เพื่อนๆไปแล้วนะฮะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ของ fan art เนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไป แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จริงๆมาหาเข้าร่วมกิจกรรมในนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆนี่ครับ fan art ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม พอเรากดเข้าไปตรงนี้ก็ มันก็จะพาเราเด้งเข้าไปที่หน้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วเราก็ กดเข้าไปร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับติดแฮชแท็กต่างๆนะครับ นี่ครับแฮชแท็ก TikTok Uni Fan Art แล้วก็เทศกาลคู่ชิปก็จะได้ลุ้นรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ก็คือเป็น e-voucher นะครับสิบหกรางวัลนะครับผมก็ไปร่วมสนุกกันเลยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ